เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่ก็คือรายการ Big Talk Big Story นะครับโดยทีมข่าว PostToday เราเจอกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรก็อาจจะเว้นช่วงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเจอกันแน่นอนช่วง เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆเวลากำลังดีนะครับตอนนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่างที่เราคุยแล้วก็เกริ่นกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้เราจะมาขยายผล ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลที่ ช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก ปัญหาของโรคติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะครับวันนี้มีการประชุมครม.แล้วก็มีการอนุมัติโครงการอนุมัติเงินอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ ไปคุยกับเขาครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับซึ่งไปเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น ก็ชวนคุณเกียรติศักดิ์มาคุยแต่ว่าส่งเสียงมาไม่ได้มานั่งตัวเป็นๆในห้องส่งของเราเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับคุณเกลี้ยงครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณสมชายบุญเหลือครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ครม.ก็ออกมาตรการ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับก็จำนวนมากนะครับแต่ก่อนไปถึงมาตรการเดี๋ยวให้คุณสมชายรายงานตัวเลขโควิดหน่อยดีไหมครับจะได้เข้ากับสถานการณ์ว่าทำไมถึงต้องออกมาตรการจำนวนเยอะขนาดนี้ครับผม
ครับ เกิน ได้ก่อนที่เราไปช่วง ทำไมถึงต้องเอาเงินเอาทองมาช่วยเยอะขนาดนี้นะครับก็เพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
การติดเชื้อโควิดในประเทศเราก็ยังสูงขึ้น ทุกวันนะครับวันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ทางศบคก็แถลงตัวเลขว่าติดเชื้อเพิ่มอีก287รายนั่นเป็นตัวเลขช่วงบ่ายๆนะครับมีทั้งติดเชื้อภายในประเทศ
ครับผม ครับผม
ติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุกแล้วก็ติดเชื้อจาก การกักกันในที่กักกันของรัฐนะครับรวมตัวเลขแล้วเนี่ย287ในช่วงบ่ายๆซึ่งช่วงเย็นๆค่ำๆก็ยังจะมีมาอีกในวันนี้แต่ว่ายกยอดไปในวันพรุ่งนี้สรุปโดยรวมๆแล้วก็คือว่าผู้ติดเชื้อยัง
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็กระจายตัวไป หลายจังหวัดแล้วตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
ไอ้นั่นก็ คนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยเขาคงรู้แล้วแหละ
ครับ
บางครั้งเนี่ยดูมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วติดแค่คนสองคนเพราะบางจังหวัดเนี่ยติดเป็น10
ครับผม
20 30ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละวันอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ตัวเลขก็อย่างที่เราคุยกันยังอยู่ในระดับ200ปลายๆอยู่
ครับ
ครับทุกวันก็คือไม่ลงเลยเส้นกราฟก็ยังชันอยู่
แต่ว่าถ้าไปถามมุมมองของคุณหมอเนี่ยวันนี้ ทางนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิรประภาสิริท่านเป็นแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะฮะท่านบอกว่าสถานการณ์
ครับผม
ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ 200 กว่ารายนี่คือเฉลี่ยนะฮะ200
ครับ
กว่ารายเนี่ย โดยจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มีแนวโน้มชะลอตัวลงนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนจังหวัดที่พบผู้ป่วยเพิ่มก็เกี่ยวโยงกับสถานที่เดิมๆไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันเอ่ยหรือว่า
ครับผม
สถานที่ โรงเบียร์เอ่ยหรือว่าร้านอาหารอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ดังนั้นมาตรการที่คุณหมอทวีทรัพย์เน้นย้ำนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขจะชะลอตัวลงนี่นะฮะ แต่ถ้าให้ตัวเลขลดลงมากๆก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางรัฐบาลหรือสบค
ครับผม
ที่กำหนดอย่างเคร่งครัดเลยก็คือมาตรการ ชีวอนามัยนะครับไม่ว่าจะการเป็นการสวมหน้ากากการล้างมือบ่อยๆหรือการงด ไปในพื้นที่เสี่ยง3 มาตรการหลักๆนี้ยังต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่ายังต้องใช้แล้วก็มีความจำเป็นถ้าหากให้
ครับผม
ตัวเลขเนี่ยลดลง ไปเป็นศูนย์คือต้องปฏิบัติตามมาตรการนี้อย่างเคร่งครัดเลยนะคุณเกียงนะ
ครับผมก็จากตัวเลขที่คุณชัยเล่ามาก็จะเห็นว่าโควิดเนี่ยยังรุนแรงนะครับแล้วก็ยัง
เรา
เป็นเวลา1 เดือนแล้วนะครับก็ทำให้วันนี้รัฐบาลถูกกดดันมากนะครับก็เลยออกมาตรการชุดใหญ่อย่างที่เรา
ครับ
ไอ้นั่นหัวไว้
ครับ
นะครับก็ มาตรการที่เซอร์ไพรส์ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆคือมาตรการแจกเงิน
ครับ
นะครับผมแจกเงินคนละ 3,500 บาทเป็นเวลา2 เดือนนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ครับ
คนละครึ่งที่เขาแจกกัน 3,500 ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้คือท่านนายกบอกเลยนะครับว่ามาตรการแจกเงิน 3,500 คนละ
ครับ
3,500 ให้กับผู้ที่ได้รับผลประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ครับ
เป็นเวลา2 เดือนนะครับก็น่าจะเป็น
ทำ ไมตัวเลขมันไปคล้องจองกับคนละครึ่งที่ได้คนละ
กุมภามีนา
3,500 ไม่ว่าจะเป็นเฟส 1เฟส 2นะคุณเกี้ยง
ผมคิดว่าตัวเลขนี้ก็คือว่าให้ดูมันทุกคนมันได้เท่ากันดูเสมอภาคกัน
ครับไม่มีใครได้มากไม่มีใครได้น้อยไปกว่ากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมจะได้ว่าไม่มี ไม่ใครได้มากได้น้อยไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าแล้วก็แต่ปัญหาก็คือว่า
ครับ
อันนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับก็คือเป็นหลักการนายกให้หลักการว่าให้กระทรวงคลังไปคิดมาว่าจะใช้เงินเท่าไหร่และจะแจกกลุ่มไหนบ้าง
ครับ
นะครับผม
แสดงว่า 3,500 เนี่ยอาจจะ ได้เพิ่ม
ไม่ครับ 3,500 เนี่ยชัวร์ๆครับ 3,500 เนี่ยได้ชัวร์ๆ2 เดือนคงไม่เปลี่ยนแปลงจำนวนเงินนะครับ
อ๋อครับ
3,500 เป็นเวลา2 เดือนนะครับ
ครับ
2 เดือนเนี่ยก็คือนายกก็ตีไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นกุมภามีนานะครับ
หมายถึงว่า
ผมน่าจะเป็นกุมภา
หมาย
น่าจะได้เริ่ม ได้เงินเนี่ยกุมภามีนา
อ๋อหมายถึงว่าเริ่มแจกกุมภาไปถึงมีนาซึ่งไอ้มกราเนี่ยก็อาจจะเป็น
เพราะว่าตอน 2 เดือนไงครับก็กุมภาได้ 3,500
อยู่ในกระบวนการขั้นตอนการตรวจสอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็ให้กระทรวงคลังไปดูตัวเลขนะครับแล้วก็ดูจำนวนกลุ่มที่จะให้นะครับว่าจะให้ใครบ้างให้กลับมาเสนอคม.ภายในสัปดาห์หน้านะครับผม
ครับ อืมครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้หลักเกณฑ์ใครบ้างที่จะได้ใครบ้างจะไม่ได้สองไอ้ 3,500บาทเนี่ยคุณเกียร์
ก่อน อันนี้ครับเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับว่าหลักเกณฑ์อันนี้ก็คืออยากให้คุณสมชายลองย้อนกลับไปนึกถึงเราไม่ทิ้งกัน
ครับ ครับ
ครับผม เราไม่ทิ้งกันตอนที่เกิดโควิดรอบแรกเมื่อตอนต้นมีนาเมษาที่แจก
ครับ
5,000 3 เดือน
อืม
นะครับผม 5,000 3 เดือนแจกให้กับอาชีพอิสระนะครับผมตอนแรกเริ่มต้นจากให้แจกอาชีพอิสระนะครับผม
ครับ ครับ
ก็จากเดิมที่คาดว่าจะแจก3 ล้านคนนะว่าผลท้ายบานปลายไปจนถึง15 ล้านคน
อืม
ประมาณ14 ล้านคนเศษๆนะครับที่รับเงินจริงๆมีถึง15 ล้านคนตีไปกลมๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ลามไปจนถึงเกษตรกรอีกนะครับ8 ล้านคน นะฮะลามไปจนถึงกลุ่มเปราะบางนะครับ
ครับ
กลุ่มเปราะบางก็คนพิการคนพิการคนสูงวัยคนติดเตียงคนอะไรนะครับอีกเยอะแยะนะครับก็รวมๆแล้วก็
ครับ
ประมาณ20 กว่าล้านคนที่เราแจกรอบแรกไป
อืม
นะครับผม ครับผมนั่นแล้วก็
ไอ้นั่น
ครับผมอันนี้ก็อยากจะให้เห็นภาพ
ไอ้นั่นคือโครงการเราไม่ทิ้งกันใช่ไหม
แล้วอันนั้นคือเราไม่ทิ้งกัน
ซึ่งมันก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะโครงการนี้ว่า
นะครับผม
แจกไม่ทั่วถึง
ว่า
อะไรบ้าง
ใช่ครับแจกเยอะ
ครับ
แจกเยอะแจกมากนะครับแจกไม่ทั่วถึงคือแจกเยอะนี่คือ 5,000 3 เดือนนะครับคนละ 15,000
ครับ อืม
แล้วคนที่ได้รับเงินอย่างที่ผมบอกว่า อาชีพอิสระ15 ล้านคนเกษตรกร8
ครับ
ล้านคนกลุ่มเปราะบางอีกประมาณ2 ล้านคนนะครับ
ครับ
รวมๆแล้วประมาณ 24-25 ล้านคนก็ยังมีรัฐบาลโดนด่ายับเลย
ครับ
นะครับว่าแจกเงินไม่ทั่วถึงใช้เงินเฉพาะโครงการนี้ไปประมาณ 300,000 กว่าล้านนะครับ
300,000 กว่าล้านเนาะ
แจกเงิน ใช่ครับ
แต่ว่ายังโดนวิจารณ์ยังโดนด่าว่าแจกไม่ทั่วถึง
จาก ใช่ครับ ใช่ครับเที่ยวนี้ก็เลยเปลี่ยนร่างนิดนึงนะครับไอ้แจก 3,500 ก็ไม่ใช้เราไม่ทิ้งกันแล้ว
ครับ
มาเปลี่ยนมาเป็นใช้เราชนะ
เปลี่ยนชื่อใหม่ใช่ไหมฮะ
นะครับผม เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการเราชนะ
เป็นโครงการ เราชนะ
เราชนะ
แต่จริงๆแล้วถ้าดูรายละเอียดแล้วก็
ครับผม
มันก็ แปลงมาจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นแหละใช่ไหม
มันก็คือ เราไม่ทิ้งกัน ใช่ครับเพราะว่าผู้ที่ได้สิทธิ์เนี่ยก็แน่นอนผู้ที่ได้สิทธิ์เบื้องต้นเนี่ยนะครับผม
ครับ
ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้มีอาชีพอิสระ นะฮะเป็นเกษตรอาชีพอิสระก็อย่างทุกอาชีพแหละครับผม
อืม
ที่อย่างที่เราเคยคุยไปเมื่อวานอย่างหมอนวดที่ถูกปิดไปนักร้อง นะครับผม สถานออกกำลังกายอะไรสถานออกกำลังกายวินมอเตอร์ไซค์ตอนนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์อีกมีแท็กซี่นะครับผมมีเยอะครับผม
ครับ
นะครับผม
แล้วจะเอา
ครับผม
ตรวจสอบยังไงฮะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันก็เป็นอาชีพอิสระไหมฮะอย่างนี้ถือว่าได้สิทธิ์เงินตรงนี้ไหมครับ
ครับผม ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างของพวกเราเนี่ยอยู่ในระบบประกันสังคมอันที่ชัดเจนแน่คือคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยไม่ได้นะครับผมข้าราชการไม่ได้พนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับผม ไม่ได้แน่ๆครับผมอันนี้ไม่ได้แน่ๆครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคุณสมชายว่าการแจกเงิน
อืม
3,500 เนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลทำถูกต้องแล้วแหละว่าทำถูกต้องเพราะว่าทุกเสียงก็ต้องบอกแล้วว่าต้องแจกเงินเพราะว่ามันไปไวมันไวแล้วมันไปถึงตัวคนได้จริงแต่ประเด็นคือจะแจกยังไงให้ถูกกลุ่มถูกคนนะครับผม
ครับ
เพราะว่ามันจะมี
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาตีความกันอีกว่าใครอยู่กลุ่มที่ได้ใครอยู่กลุ่มที่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับอันน่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยครับว่าใครได้ไม่ได้ครับผม
ครับ เอาฮะคุณเกี้ยงฮะผมไปเห็นวันนี้คุณ
แล้ว ครับผม
กฤษดาจีนะวิจารณะนะฮะเป็นปลัดกระทรวงการคลังท่านพูด
ครับผม
ถึงหลักเกณฑ์คนที่ได้กับไม่ได้เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความกระจ่างหน่อยถ้าไอ้ตรงไหนถ้าคุณเกี้ยงเห็นว่ามันไม่น่าจะใช่เดี๋ยวเราเข้ามาแย้งกันได้นะฮะ
ใช่ครับท่านแถลงข่าว ได้ครับ ครับผมได้ครับ
คุณกฤษดาบอกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยเบื้องต้น เป็นกลุ่ม
ครับผม
ที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วนะฮะกลุ่มนี้คือไม่ได้นะฮะคือกลุ่มที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วเช่นข้าราชการกว่า3ล้านคนนะฮะพนักงานและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ
ครับผม ได้มาก นะครับไม่ได้
กลุ่มที่อยู่ในฐานระบบประกันสังคมตามมาตรา33นะครับอีก11ล้านคนรวมทั้งผู้มีรายได้สูงซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะมีเกณฑ์พิจารณาว่ารายได้เท่าใด
ไม่ได้ถูกต้องครับ ครับ ครับ11 ล้านคน อ่า
จึงจะ
อ่า
ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือไอ้ 3,500 นะฮะโดยพิจารณาจากบัญชีเงินฝากรายได้นะฮะเงินเข้าเงินออก
อ่า อ่าฮะ
ต่อเดือนแล้วก็ฐานข้อมูลของผู้เสียภาษีไอ้นี้คือไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
คุณกฤษดาบอกว่ากลุ่มที่ได้รับเงินช่วยเหลือก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเราชนะเช่น
ครับผม
กลุ่มผู้ถือ
ครับผม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ14ล้านคน ซึ่งมีฐานข้อมูลอยู่แล้วกลุ่มผู้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง
ครับผม
ที่มีการยืนยันสิทธิ์แล้วกว่า
ครับผม
13.8 ล้านราย หรือไม่เกิน 15 ล้านรายนะฮะแต่ก็ต้องมาพิจารณาคุณสมบัติอีกว่าจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่า
ครับผม ครับผม
อย่างไอ้ข้อนี้ผมถามคุณเกี้ยงว่าอย่างคนละครึ่งเนี่ยอย่างผมอย่างคุณเกี้ยงเข้าโครงการได้ใช่ไหมฮะสามารถ
ครับผม ครับผม
ใช้สิทธิ์โครงการนั้นแล้วจะมาพิจารณาคุณสมบัติอะไรอีกว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะตรงนี้ฮะ
อ่าอย่างเราเนี่ยเราได้3,500เพราะว่ามันไม่มีเกณฑ์เรื่องของว่าเราเป็นอาชีพอิสระไม่อาชีพอิสระ
ครับ
ใช่ไหมครับ นั้นเราก็ได้แต่ว่าพอเราไปเข้า3,500เนี่ยเราเข้าไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้อาชีพอิสระเรามีเกณฑ์
ครับ อ๋อครับ
ครับผมแต่ก็เป็นประเด็นอีกนะครับผมว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่ได้รับ3,500ที่เป็นเกษตรกรถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเกษตรกร
ก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระเกษตรกร
ใช่อาชีพอิสระ
แล้วก็แต่เขามีข้อแม้ว่าต้องเคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วก็มีอีกหลายอาชีพนะครับ ผู้มีอาจจะเป็นผู้มีรายได้เป็นผู้มีรายได้น้อย
อย่างแท็กซี่อะคุณเกี้ยงแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ค้าสลากและมัคคุเทศก์อย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่เป็นผู้มีราย ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับอย่างเงี้ยกลุ่มพวกเนี้ยเขาจะได้ไหมเพราะว่าเขามี แท็กซี่ผมคนขับแท็กซี่ผมก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่แบบไปโหลด3,500ถูกไหมครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าแล้วเขาจะได้3,500 2 เดือนไหม
อืม
ประเด็นก็คือว่าพูดง่ายๆคือคนที่ได้สิทธิ์สามคนละครึ่งเนี่ยมาตรการคนละครึ่งเนี่ย สามารถไปเข้าโครงการนี้ได้ไหมถ้าคุณสมบัติเขาไม่ได้ ขัดอย่างอื่นนะครับผม
ครับ
ไม่ได้ขัดว่าเป็นอย่างเราเป็น ตัวอยู่ในระบบประกันสังคมคือเขาเป็นเกษตรกรเป็นคนขับแท็กซี่เป็นอาชีพอิสระแต่เขาได้3,500
แต่เขาโหลดคนละครึ่งได้ด้วยตอนนั้นใช่ไหมฮะจะมาได้ตอนนี้อีกหรือเปล่าอีก 3,500เนี่ยใช่ไหมฮะ
เขา ได้ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็จะย้อนแย้งกันไงฮะว่าหลักเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวก็จะมีการโวยวายตามมาอีกว่าทำไมกลุ่มนั้นได้ทำไมกลุ่มนี้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ แน่นอน ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็ที่คุณกฤษดาพูดมาที่คุณสมชายอ่านเนี่ยมี เห็นด้วยทุกประการแต่จะมีข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของรายได้
ครับ
ใช่ไหมครับปีเที่ยวที่แล้วการแจก5,000เนี่ยเราไม่ดูรายได้นะครับเราดูแค่ว่าเขาเป็นอาชีพอิสระมีผู้สถานประกอบการรับรองมี
อืม
สถานประกอบการจริงขายข้าวร้านอยู่ริมร้านอาหารแต่เที่ยวนี้จะตรวจสอบเงินด้วยนะครับ
ใช่
อาจจะขายไม่ได้จริงแต่มีเงินฝากเยอะถูกไหมครับ
อ่า
ครับผม
เขาอาจจะดูเขาบอกว่าดูจากบัญชีเงินฝากราย
ใช่ไหมครับ ครับผม
อะไรได้เข้าออกเดือนต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เนี่ย
อย่างบางคนเขาขายของออนไลน์เขาก็ต้องมีเงินเข้าออกประจำอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ได้รับผลกระทบไอ้ตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับก็จะเป็นปัญหาอีกครับว่าจะเป็นปัญหาอีกการไปตีเส้นรายได้ก็คือว่าถ้าไปตีเส้นรายได้ก็เหมือนการไปตีเส้นรายได้ของผู้บัตรมีสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ตีเส้นรายได้ไว้ที่100,000ถูกไหมครับห้ามมีที่ดินเกินกี่ไร่ห้ามมีเงินฝากเกิน100,000ถึงจะเป็นผู้มีบัตรสวัสดิ
ครับ
เข้าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ถูกไหมฮะ
อ่า
ก็ยังมีประเด็นอีกว่าแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคือจะได้3,500 2 เดือนไหม
ครับ
ใช่ไหมครับ
มี
ใช่ไหมฮะเพราะว่าผู้บัตรสวัสดิการ
มันก็ต้องมีคำถามตามมาอีกเยอะถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เยอะครับเยอะครับบัตรสวัสดิการ10 ล้านคนเนี่ยจะได้ไหม3,500
อืม
ถึง
ครับ
ถ้าเขาได้เขาก็จะได้ซับซ้อนถูกไหมครับเพราะเขาได้เดือนละ500อยู่แล้วได้ขึ้นรถอะไรไฟฟรีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเขาจะได้ไปค่าเขาจะได้ค่าน้ำค่าไฟฟรีอีกได้ค่าอินเทอร์เน็ตฟรีอีกใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าเขาไม่ได้
มันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้กลุ่มคนที่เขาไม่ได้บางถ้าเราคุยกันแบบเนี้ย
เขา ก็จะบอกว่าเขา โอ้โห
บางคนก็อาจจะได้เกือบทุกๆโครงการของรัฐบาลด้วยซ้ำไปถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
บางคนอาจจะได้หนึ่ง อาจได้สองบ้างสามบ้างอะไรเงี้ยมันก็เกิดความไม่เหลื่อมล้ำเกิดขึ้นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับจริงๆผมถึงบอกว่าเรื่องการแจกเงิน 3,500 2 เดือนเนี่ยผมเห็นด้วยเลยว่าควรแจก
ครับ
ว่าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนลำบากนะฮะ2 เดือนก็นายกก็บอกแล้วก็แจก2 เดือนก่อนนะครับผมแต่ว่าประเด็นเนี่ยผมกลัวว่ามันจะวุ่นวายเหมือนเราไม่ทิ้งกันภาคแรก
ครับ ครับ
นะครับไอเราชนะเนี่ยครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาเพราะเข้าครม.สัปดาห์หน้าแล้วก็จะต้องลง ยังไงก็ต้องไปลงยืนยันสิทธิ์ที่เว็บของไอเราชนะอีกครับผมก็จะมีเว็บตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งจะมีกระบวนการอีกแต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนลงเหมือนแบบใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
ก็คือ อืมครับ
คือไปลงเพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณเข้าเกณฑ์หรือเปล่า
ครับ
นะครับผม
อย่างนี้ก็แสดงว่า
ครับผม
3,500 บาท2 เดือนเนี่ยอาจจะ
ครับผม
อนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกถ้าเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่าถูกต้องเพราะว่าถ้าโควิดไม่จบก็อาจจะใช้ฐานข้อมูลเนี้ยให้ต่อไปแต่ว่ายังไงเนี่ยสิ่งที่กรองออกมาต้องกรองออกมาให้ได้ก่อนก็คือคนที่จะเข้าสิทธิ์รอบแรกเนี่ย
ครับ
กรองออกมายังไงให้ทุกคนสบายใจว่าเป็นคนที่สมควรได้จริงและรัฐบาลก็พร้อมจะจ่ายจริงคุณสมชายลองนึกง่ายๆว่าเที่ยวเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเกษตรกรเป็นอาชีพอิสระ15 ล้านคน
ครับ
นะครับผม15 ล้านคนแล้วก็เป็นเกษตรกรอีก8 ล้านคน เกษตรกรนี่ได้แล้วนะครับเกษตรกรในความจริงก็ได้ค่าเกี่ยวนาค่าโน่นค่านี่นะครับยังมาได้ 5,000 อีก
อืม
นะครับผม
ครับ
นะครับผมแล้วก็ยังมีเปราะบางอีกรวมแล้ว20
ก็ได้
กว่าล้านคนนะครับผม
อ่า
3,500 ใช้เงินไป300,000 ล้าน
ครับ
นะครับผมเที่ยวนี้ 3,500 2 เดือน ก็คือ 6,000 นะครับ 6,000 ถูกไหมฮะ 7,000 ก็คือครึ่งหนึ่งของเที่ยวที่แล้ว
ครับ อืม
ครึ่งหนึ่งของเราทิ้งกันก็ต้องใช้เงินประมาณ ผมว่าก็ต้องมีเป็น150,000 ล้าน นะครับผมคิดกลมๆนะครับว่าทำไมรัฐบาล1ข้อ3 เดือนที่คุณสมชายถาม
ครับ
ทำไมเป็น 3,500 2 เดือนทำไมเป็นเนี้ย ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือว่า ใช้เงินประมาณ150,000 ล้านนะครับตอนนี้รัฐบาลมีเงินเหลือท่านนายกบอกมีเงินเหลืออยู่ประมาณ600,000
ครับ
ล้าน
นี่ใช้เงินจากไหนฮะ
นะครับ เงินกู้ครับยังไงต้องใช้เงินกู้ครับเงินกู้
อ๋อพรบเงินกู้1 ล้านล้านที่ผ่านสภาไปแล้วนั่นใช่ไหมฮะแต่ว่าเงินยังเหลืออยู่ก็เอามาใช้ในส่วนนี้
เพราะ ใช่ครับ ใช่ครับที่ผ่านสภาไปแล้วนะครับ เอามาใช้มาส่วนนี้ครับแล้วต้องเป็นการโยกด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นส่วนที่เหลือส่วนเยียวยาเนี่ยอาจจะเหลืออยู่จำนวนหนึ่งไม่พอแต่กฎหมายเนี่ยให้สามารถที่จะโยกในส่วนของเยียวยาเศรษฐกิจ400,000
ครับ
ล้านซึ่งตอนนี้เบิกจ่ายได้น้อยนะครับ
ครับ
ก็โยกส่วนนี้มาใช้ในส่วนเยียวยาเพิ่มเติมได้
อืม
แต่เยียวยายังไงก็แล้วแต่อย่างที่เราลองทำตุ๊กตาตัวเลขดูถ้าแจกเท่าเดิมจำนวนคนเท่าเดิมเนี่ย 2 เดือนนี่นะครับก็2
ครับ
เดือนเนี่ยก็ต้องใช้เป็นแสนล้านนะครับผม
อืมครับ
ค่าน้ำค่าไฟที่ให้2 เดือนนะครับคุณ ท่านรองนายกก็บอกว่าท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่าใช้ 9,000 ล้านครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินกู้ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่รัฐวิสาหกิจต้องออกให้ครับ
สรุปแล้ววันนี้เนี่ยที่ผ่านครม.นอกจาก
ครับผม
3,500 บาท 2 เดือนแล้วเนี่ยมีค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมฮะ
เยอะครับ ค่าน้ำค่าไฟฟรี2 เดือนนะครับกุมภามีนานะครับ
ฟรี2 เดือน
ครับผมกุมภามีนา
แต่ว่าต้องเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือว่าใช้ไฟไม่เกิน
ไม่อันนี้ไม่จำเป็นเลยครับอันนี้ก็คือทุกหลังได้หมดนะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขว่าเขาจะใช้ถ้าเล่าให้ฟังง่ายๆคือเขาจะใช้ฐานของเดือนกุมภา
ครับ
ฐานค่าใช้ไฟของเดือนกุมภาไปเสร็จเดือนกุมภาครับคุณของคุณสมชายนะครับเพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยเขาถือว่าเป็นเดือนที่เราใช้ชีวิตปกติยังทำงานปกติอยู่ข้างนอกค่าไฟมันก็น่าจะน้อยแต่พอมกรากุมภาเนี่ยมกรากุมภา
ครับ ครับ
กุมภามีนามกรากุมภาเนี่ยเราเริ่มอยู่บ้านกันใช่ไหมครับ
อืม
ค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้นก็จะมีสูตรคิดว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นจากเดือน ธันวาเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะช่วยให้เขาก็จะมีสูตรคิดนะฮะพูดง่ายๆก็จะได้ลดลงไปส่วนที่เพิ่มขึ้นก็เหมือนว่าจะไม่คิดนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ถือว่าได้ลดเยอะครับ
ถือว่าได้ลดทุกคนทุกคนได้รับสิทธิ์นี้เท่าเทียมกันหมด
ส่วนค่าน้ำ ครับ ทุกคน ครับทุกคนได้รับสิทธิ์ส่วนค่าน้ำก็
ที่ ที่บ้านมีทะเบียนบ้านแล้วก็มีหม้อน้ำหม้อไฟนะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทุกคนได้หมดครับแล้วก็
ครับ อืม
ค่าน้ำก็จุ๋มจิ๋มครับ10% 100 บาทก็ค่าน้ำไม่แพงอยู่แล้วครับบ้านแต่ละบ้านก็ใช้กันไม่เยอะครับ100 บาทได้ลด10
ครับ
บาท
ครับ
ครับผม
อืมอืมอืม
ครับผม
มีอย่างอื่นอีกไหมที่รัฐบาลแจก
แล้วก็มี โอ้เยอะครับมีค่าเน็ตฟรีที่คุณสมชายว่า
ครับ
นะครับค่าเน็ตฟรีก็ยังไปหารือกันอยู่ก็ต้องเข้าครม.อีก แล้วก็มีเรื่องของประกันสังคมเป็นมาตรการเก่าเรื่องประกันสังคมเรื่องการขยายเวลาการให้ลูกจ้างกับนายจ้างจ่ายน้อยลงเหลือแค่3%นะครับผม
ครับ
แล้วก็ มาตรการชุดใหญ่ๆเลยอีกชุดหนึ่งก็เป็นมาตรการทางการเงินของแบงก์รัฐทั้งหลายที่เราคุยกันเมื่อวานก็ทุกแบงก์นะฮะเจ็ดแบงก์
ครับ ถ้า 7แบงค์ 7แบงค์นะฮะ
ครับผม เจ็ด
ซึ่งรายละเอียดเยอะถ้าเรามาพูดตรงนี้คงไม่พอแนะนำว่าให้แฟนเพจเราเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ PostToday คุณเกี้ยงก็ชำแหละมาหมดเลยว่าไส้ในเนี่ยมีอะไรบ้างในแต่ละแบงค์ที่ประชาชนจะได้รับการ
แบงก์รัฐ ไม่พอครับ ในเว็บไซต์ของเรา ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่
ลดหย่อนนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ละแบงก์ก็ไปดูเลยครับเป็นถ้าเป็นแม่พ่อค้าแม่ค้าก็แบงก์ออมสิน
ครับ
ก็ว่าไปครับลูกค้าบ้านกับแบงก์ธอส
ครับ
เกษตรกรก็ธกสก็จะมีเงื่อนไขอยู่เราเปิดเราเขียนไว้ให้ดูอยู่ครับว่าใครได้อะไรบ้างครับผม
ครับ www.posttoday.com เข้าไปดูได้รายละเอียดมีอยู่นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็ นี่ก็คือนี่เฉพาะคร่าวๆสรุปแล้วเนี่ยวันนี้บิ๊กตู่มามาดใหม่นะมาเป็นซานต้าตู่อีกแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โหมาบ้านใหม่ ใช่ครับใช่ครับหลังจาก
แจกแหลก
โอ้โหแจกระห่ำมากๆครับก็คือ ก็หลังจากได้รับคำสบปรามาสปรามาสไปใช่ไหมครับโพลก็ออกมาว่าบิ๊กตู่เปลี่ยนไปแก้โควิดไม่เด็ดขาด
ครับ ครับ
ทำเศรษฐกิจแย่ใช่ไหมครับวันนี้เลยจัดชุดใหญ่เลยครับผม
คือแจกครั้งนี้จะเรียกศรัทธากู้หน้าโควิดอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ผมว่าได้ครับเบื้องต้นตรงนั้นวันนี้ได้ผมว่าได้
ครับ
นะครับแต่ว่ามันจะไปพิสูจน์กันอีกทีตอนปลายตอนระหว่างทางนะครับผม
ระหว่างทางมันก็จะมีอะไรที่มาติดขัดหยุมหยุมยิ้มยิ้มเหมือนกับไอโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยมันต้องมีแน่ๆอันนี้ก็ต้องแก้กันไปนะคุณเกี้ยงนะ
ที่ผมกลัวมัน ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าทำแล้วมาเกิดปัญหาเหมือนเราไม่ทิ้งกันผมว่าจะเสียมากกว่าได้
ครับเอานะมีบทเรียนแล้วมี
ก็จะกลายเป็น ใช่
ข้อผิดพลาดในอดีตแล้วก็เอาข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขมันก็จะออกมาดี
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เตรียมลงทะเบียนนะครับก็คือ
ใช่ครับ
ต้องรอฟังรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็คงประมาณไปปลายเดือนนี้นะฮะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ
สัปดาห์หน้า
.com เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับวันอังคารหน้าเนี่ยเข้าครม.
ครับ
วันอังคารหน้าเนี่ยจะชัดเจนแน่แล้วว่ากลุ่มไหนได้บ้างไม่ได้บ้าง
ยุ่งยากไหมฮะคุณเกี้ยงต้องไปกรอกรายละเอียดอะไรมันยุ่งยากไหมฮะ
ผมคิดว่าไม่ยุ่งยากผมคิดว่าแค่กรอกเลขที่บัตรประชาชน เลขที่บัตรประชาชนอาชีพ แล้วก็รายได้ถ้ามีอย่างที่คุณสมชายว่าก็คือรายได้ก็อาจจะลงเหมือนลักษณะบัตรสวัสดิการ
ครับ
แห่งรัฐนะครับ ลงคนจนนะครับผมอาจจะมีเรื่องที่ดินด้วย
ครับอย่างคุณเกี้ยงมีเงินเดือนเป็นแสนจะมากรอกเป็นพันก็คงไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ครับก็ตรวจจากสรรพากรได้ก็ตรวจจากสรรพากรได้
เพราะว่าข้อมูลมันลิงก์กันหมดข้อมูลมันลิงก์กันแล้วก็ไม่สามารถ ตอบในสิ่งที่ไม่จริงได้เพราะว่ามันจะมีข้อมูลยันกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผมนั้นขอแถมอีกนิดนึงครับมาตรการนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทุกคนชอบก็คือคนละครึ่ง
ครับ ครับ ครับ
3,500
มียั
นะครับก็จะเหลือ ครับผม
งมีนะฮะคนละครึ่งก็ยังเปิดอีก
ก็จะเหลือ 10 ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่วันนี้เข้าครม.นะครับก็เข้าให้ครม.เห็นชอบในหลักการที่จะลงทะเบียนรอบเก็บตกอะครับ
ครับ หลักการเห็นชอบแล้ว
เก็บตกนะครับ
ครับ
ก็จะเข้าครม.สัปดาห์หน้าวันที่19
ครับ
นะครับผมอังคารที่ 19จะเข้าครม.นะครับผม
19 หลังจากผ่านครม.
หนึ่ง
แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนไม่ได้นะฮะ
ครับทันทีเลยนะครับวันที่20 6 โมงเช้า
ครับ
นะครับแค่1 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
1 ล้านสิทธิ์วันที่20 ลงทะเบียนใหม่นะฮะเตรียมตัวไว้ใครที่ลงทะเบียนแล้วยังลงไม่ได้นะครับ
ครับผม ครับ เตรียมตัวไว้ ครับผม6 โมงเช้านะครับเตรียมตัวไว้เลย1 ล้านสิทธิ์นี่ผมว่าแป๊บเดียว
แต่คุณเกี้ยคนที่เคยลงทะเบียนผ่านแล้วยังไม่ได้ไปใช้เนี่ยเขายังตัดแล้วหรือยังหรือว่ายังให้โอกาสอยู่
ครับผม ในรอบของอันนี้รอบของถ้าเป็นเฟส2ไม่ได้ครับถ้าเป็นเฟส2เขาจะถือว่าไม่ได้แล้ว
หมดสิทธิ์แล้วนะฮะ
นะครับอย่างถ้าคุณใช่ครับคนที่ลงเฟส2เนี่ยครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ5 ล้านคนเนี่ยครับผมเอ้ย500,000 คน
ครับ
นะครับผม
น่าเสียดายน่าเสียโอกาสนะอุตส่าห์ลงทะเบียนผ่านแล้วไม่ใช้
แล้วเขา ใช่ครับ
สิทธิ์ตัวเองนะครับ
ใช่ครับ มีอยู่ประมาณ500,000 คนแล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันกระทรวงคลังก็ยกยอดของเฟส1ด้วยนะครับ10 ล้านคนที่มีคนไม่ใช้สิทธิ์เหมือนกันเนี่ยอีกประมาณ
ครับ
450,000 ก็รวมแล้วก็ประมาณ1
ครับ
ล้านคนนะครับ
1 ล้านคน
วันที่20วันที่20 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า1 ล้านสิทธิ์นะฮะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ได้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าพลาดเลยนะครับ1 ล้านนี้ผมว่า ผมว่าไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่ถึงชั่วโมง
ครับ อ่ะ
ผมว่านับเป็นนาทีเลยแหละ
ครับก็พอหอมปากหอมคอนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีหลักเกณฑ์ใหม่ๆอะไรที่
<laughs> ครับผม ครับผม ได้ครับ ใช่ครับ
นอกเหนือจากที่เราคุยกันในวันนี้เดี๋ยวก็จะมารายงานให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมครับผมนะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณเกลี้ยงมากนะครับที่มาให้รายละเอียดแล้วก็มาพูดคุยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับหรือเป็นผู้สื่อข่าวเป็นหัวหน้าข่าวโอ้เป็นบททุกตำแหน่งเลยของ PostToday เรานะครับประจำอยู่ด้านนอกถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ ร้อนๆหรือน่าสนใจเนี่ยก็จะมาคุยกันผมก็จะมาชวนคุณเกลี้ยงคุยเหมือนเดิมนะครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ Big Talk Big Story นะครับโดยทีมข่าว PostToday วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story